ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ทุกๆคนนะครับก็อยู่บ้านเพื่อชาติกัน ก็สามารถดูโปรแกรมย้อนรอยไทยลีกกันได้นะครับ วันนี้มีโปรแกรมมาฝากกันในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบปีใหม่ไทยๆกันแบบนี้นะครับ ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมย้อนรอยไทยลีก สองพันยี่สิบ ซึ่ง True Vision ก็นำเทปบันทึกการแข่งขันของฟุตบอลไทยลีกมาให้ได้ชมกันนะครับ ในวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปดูกันนะครับว่ามีคู่ไหนลงทำการแข่งขันกันบ้าง เริ่มกันที่ สิบสอง นาฬิกาหรือเที่ยงตรงจะเป็นคู่โปลิศเทโรพบกับสมุทรปราการซิตี้ และอีกหนึ่งคู่ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาหรือ ห้าโมงตรง ตราด เอฟ ซี จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยทั้งสองคู่นี้นะครับสามารถรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ True Vision ตามเวลาดังกล่าวได้นะครับ จากโปรแกรมนะครับเราจะไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองคู่นี้นะครับ ซึ่งคู่แรกโปลิศเทโรก็สามารถเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ อีกหนึ่งคู่ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้ให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับโปลิศเทโรจะพบกับสมุทรปราการซิตี้ในเวลา สิบสอง นาฬิกาหรือเที่ยงตรง และตราด เอฟ ซี จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็น โดยเราได้ทำลิงก์ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ True Vision ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถคลิกรับชมได้ทันทีเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ